สวัสดีครับนี่ครับฟักทอง ของเราปลูกเองครับลูกนี้ก็ ลูกขนาดกลางครับเป็นฟักทองขนาดกลาง วันนี้จะมาทำ เชื่อมฟักทองเชื่อมครับเอาวิธีทำให้ชมครับ ขั้นแรกแล้วก็ โอ้ ก็ได้ออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็น <coughs> น้ำปูนใสครับที่เราละลายน้ำไว้แล้วก็แช่เลยครับ เสร็จแล้วอย่าลืมแช่น้ำปูนใสไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ ชิ้นใหญ่ๆหน่อยจะได้กินได้อร่อยเต็มที่ แช่น้ำปูนใสไว้สัก ชั่วโมงหนึ่งครับกำลังดีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับถ้ามีเวลาน้อย นะครับแล้วเราค่อยออกมาล้างครับ ครับหลังจากเราแช่น้ำปูนใสนี่ครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างครับเนี่ย นี่คือผมล้างมาแล้ว เอาไปล้างน้ำให้สะอาดครับให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ภาชนะที่เราจะ ทำการเชื่อมเนี่ยครับผมก็ใส่ผมใช้ตัวนี้เลยครับ พอดีมันมี มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับ วางลงไปครับ ก็ทำให้ได้ชิ้นพอดีครับจะไม่ต้องใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป มันพอดีคำ ฟักทองประมาณนี้ครับผมก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงเนี่ยครับ น้ำตาลทรายแดง ห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโลครับ นี่ครับผมจะโรยไปเลยครับ จริงถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะดีดีเลยครับนี่ครับ เนี่ยครับใส่ไปประมาณนี้ครับ ครับใส่น้ำตาลแล้วเราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำไม่ต้องเยอะมากครับพอประมาณ สักประมาณแก้วหนึ่งอะครับประมาณแก้วหนึ่งครับ แก้วกินน้ำธรรมดานะครับ นะครับเสร็จแล้วก็เปิดแก๊สได้เลยครับ ครับ นี่ก็ ปิดแก๊สแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องหลีแรงครับเอาสักขนาดกลางๆก็พอครับ กลางกลางมาหาเบานิดนึงครับไม่ต้องแรงมากแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ เนี่ยครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยครับ แล้วค่อยมาเปิดดูเรื่อยๆครับ น้ำตาลเขาก็จะค่อยละลายละลาย จนกลายเป็นเชื่อมครับแล้วค่อยดูครับค่อยเปิดดูเรื่อยๆครับ ผ่านไปสิบนาทีครับลองเปิดดูครับเป็นยังไงบ้าง โอ้เห็นไหมครับ น้ำตาลเราก็เริ่มละลายเริ่มงวดแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยปล่อยอย่างเงี้ยครับไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับแล้วค่อยมาดูอีกทีนึง เนี่ยครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับน่าทานไหมครับแม่